สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องจ๋า
มาบอกกันแหละพ่อแม่พี่น้องจ๋า
อยู่ไสก็น่าจะรู้ ถ้ามาพร้อมกับเสียงลมเนี่ยจะรู้นะคะว่าที่ไหน
ดังเสียงลมดังเลย
เปิดกล้องมากับหัวใส่กันพี่น้อง ผู้เจ้าบ่ต้องหัวดอก ข่อยหัวใส่กัน
ภาษาอีสาน วันละคำ เสียงลมดังอือ ให้แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าอะไร ยังแปลว่าหยัง
แปลว่า แปลว่าหยัง
ดังวีวีอะไร
เดี๋ยว อีหยังภาษาไทย คือหยังล่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องแปลซะ
จุข่อยว่าได้ จุข่อยแปลว่าได้ จุข่อยเป็นน้องค่ะ
สิพาเก็บไว้ค่ะ
มา มา มาจัดการกันเลยจ้า อ้าว อ้าว หน่วยที่สองอะเด้อ หน่วยที่สองแล้วนะ <laughs> หน่วยที่สองอะเด้อ ก็สิหน่วยแรกกับผู้ใดผู้ละหน่วยก่อนนั่นน่ะเลย เออ สอง สอง บาดติโท มีแต่ผู้ตาฟ้าตาฟางมานำกันบัดนี้ แดดก็บ่ออกบัดนี้ พ้อบ่น้อหน่วยหอยน่ะเนาะ ว้าย ว้าย เจอหอยเน่า วางสั่นเนาะ พูดนะ มึงทาพูด โอ้ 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 ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ได้แล้ว พูดน่ะ เก็บทีเดียวได้สามลูก ได้ ได้ กำลังไป กำลังไป โอ้ ปาด สองหน่วยนี่แม่เบิ่งแน่พุ้นน่ะ <laughs> เปียกซะ เปียกซะส่งเลย
ไม่ต้องกลัว เปียกแน่นอน
โอ้ย เห็นแต่ดากสวดมุกุกมีกิ๊ก เธอ
พูดน่ะ เห็นบ่
เออ โดนหน่วยใหญ่นะ
โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอา
เอาตัว เอาตัว
เห็นบ่
เห็น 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 ตาลายแล้วพวกเจ้ามื้อนี้ตาลายแล้ว โอ้ย
ลายก็ลายนำกันนี่ล่ะ
ลายนำกัน เฮ้ย มุกุกมีกิ๊กได้หน่วยเดียวน้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้องก็ลายคือกัน
น้อง น้องตัวเอ้ย เก็บหน่วยเน่า
แม่นอยู่บ่ คือจังสองหน่วย
หน่วยหนึ่งได้อยู่ หน่วยหนึ่งเน่า
พูดน่ะ
เธอ เพิ่นเปียก เพิ่นได้หอยหน่วยงาม อ่ะ เปียก เอาเปียกนำกัน <laughs> นี่ล่ะ เปียกหมดแล้ว
โจกเอาขนาดนี้มาโจกเอาสิล่ะ โจกเอาห้องตายอยู่เนี่ย
ตายตัวนี้ยังไงเหมือน <laughs> ไม่ตายตัวนี้ยังไง
ห้องห้องมาเกิดห้อง โอ้ยยายจอยเอ้ยแบบว่า เรียนแบบ
<laughs> ยายจ้ายายจ่อยมันนะเออห่อนก็ไป
โจกเอาโจกเอา
โอ้พี่นะ
ตายอยู่เลย
เออ
เอาลงมาไปทำนี่ล่ะมันรอบมันลงทางมันบ่ได้กินเด้อ
โอ้โห
มันรอโจกเอาโจกเอา
โอ้โหมึงเนี่ยนะ พวกเจ้าตาไล่อดเอาแล้วเฒ่าแล้วไว
โจกมาแต่ละเทื่อมันบอก
โอ้ยเบิ่งแน่ไม่ตุน อ่ะ โอ้ย โอ้ยถ้าแม่นหนาห่อนนี่นะขอโทษนะ บู๊ยเนี่ย
นี่ก็ห่อนอยู่แต่ว่ามันห่อนพันคักเนาะ อีเบิ่งได้กินแถบนี่
ได้กินแท้ละ
เฮ้ย
<laughs> ว่าสิเอาผักไปฝากน้องว่าเนี่ย
มานี่นะ
เออ ว่าเนี่ยผักบ้านผักบ้านไปหอดใส่อยู่
มันห่อนไปได้กินได้
เออแต่ไปเท่าเดียว
น้องได้มาหา
มา เอา
เดี๋ยว
มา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 
อุ้ยถึงสองหน่วยเฮี้ยงกัน เดี๋ยวแน่มึงดีๆเด้อคุณน่ะ อุ้ยอย่าจ่อย ยกมา
อีหยังว่าใหญ่เปียกเมื่อแล้วน้องมาได้เปียกพ่อหน่อยอยู่
โอ้ยขอกระแยงเอาเนาะ
เย่งอันนี้เย่งกับอะไรแล้วน้องเอ้ยมันยากจะเปียกข้อนหูดังบ่ได้ เปียกหมดแล้วกูกองไฟ จึกจึกจักจักพ่อแม่พี่น้องต้องขอโทษขออภัย
แล้ว ยังต้น
แม่พี่น้องย่ำเขาย่ำเขาจกกับบ่ค่อยพวกเจ้าก็เบิ่งดากมาดาม
มาแล้วเจ้าตัวบอกว่าก่อนจะทายจากเนาะจากเบิ่ง
เจ้าเบิ่งดากข่อยก็เบิ่งดากเจ้า
เจ้าเบิ่งดากไปคอยเบิ่งดากเจ้า
เบิ่งดากมาดามพี่น้อง
นี่ยายจอยเห็นบ่จกขึ้นมามันอยู่น้ำกันเลย
เออเนี่ยๆพุ่นน่ะดากมันกุจูดจีดๆอยู่พุ่นน่ะ
เนี่ย เออ
พุ่นน่ะ
พอเจ้าจกมันบ่
เออ
มันขึ้นมาเลย เขาคือบ่เอาเสือกมัดเอว
เออ
จองใส่กระถังนั่นแหละ
แม่พี่น้องตายแล้วจะพวกเจ้าบัดนี้ เห็นแต่ดากสวดหมู่กุก มันบอกค่อยกระดากสวดหมู่กุกมีกิกบางคนเก็บคนเก็บไว้คนกระดากสวดเยอะ
ก้นก็ได้
บอกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอตรวจขอไปเพื่อในความ
โอ้ยม่วน
มันม่วนไหมพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหพุ่นน่ะ
ก้น
มึงด่าเรา
กูเลยยกบักไว้กูเลยเบิ่งดาก
แล้วมึง
อุ้ยเป็นแต่หน่วยงามๆยายจอย
มึงเนี่ยพุ่นน่ะอู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ยกไป
ยกกันยกข้างนี้กัน ยกทางนั้นยกทาง กระถางกระดึงดืดดึงดืด
ก็จะมาเรื่องของเสือก ยามได้กับยามนั้นลืมเอาเสือกมาใส่แอวเนาะ
ปาดติโช มันน้ำโคตรแล้วพุ่นน่ะ
เห็นบ่เอา ลงเลิกกับมันหลายค่ะเห็นบ่
สุดยอดเลยพุ่นน่ะ
มื้อนั้นแพทย์จำบ่ได้ว่ามันมองใดที่แพทย์ลงไปน่ะ
เออ
เจ้าอุ้ยจกลงไปบาท4บาท5 ห้องตายอยู่ผู้เดียว
เฮ้ย นี่มันเป็น
มันจะเป็นลุงๆเลยมันจะเป็นลุงๆลงไป
เออ โอ้ยพี่น่ะ โอ้ยเบิ่งแน่นี่
ตกมาเรื่อง
เบิ่งแน่นี่
ผักเอาเบิ่งดาก
<laughs> กำลังสิเว้า ประเทศน้องเบิ่งดาก
เยี่ยมกันเลย
โอ้ย ทั้งดากคนทั้งดากบ่ค่อย
มันเห็นหน่อยๆจกลงไปกับแมนได้
แม่น
นี่เห็นบ่ เนี่ย ไอ้จอยเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่แน่ๆเห็นตัวเดียวเนี่ย
เออ
จากเช้านี่จกเลยจ้ะ แล้วกูก็ใส่ถุงมือ
ที่บ่แล้ว มันบ่ม่วนในใจ
จกพี่น้องแต่ว่าหน่วยหน่อยหน่อยเขาก็อย่าเอาแหละเขาสวยเรื่องใด
พูดแล้ว
แต่ได้บ่มีหน่วยหน่อยปานใดก็เอา
คันหมู่ใดนั่นนะ
เอา
โอ้ ปาติโชเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ผักบ่ แต่ยังว่าถ้าลงเลิกๆก็มันหลาย
สุดยอดเลย
ข้าวเดียว
เว้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังเห็นดาบขึ้นหน่อยจก เทื่อก็เกิดคำคุย
อ้าวจกถือก้อนหินมาทีนี้
บ่แม่นซ้ำ
ตอนแรกก็ซ่องเย็นอยู่
โอ้ยนี่ฮ้อนแล้ว
ฮอดแล้ว
ก็บ่ถึงกันขั้นว่าฮ้อนดอกแต่ว่าก็บ่หนาวเนาะ
บ่เย็นเลยแหละ
คันสิว่าฮ้อนเพิ่นก็สิบ่เชื่ออีกเพราะว่ามันหนาว ก็บ่ได้หนาวแฮงเนาะ
โอ้ยเบิ่งแน่นี่
เฮ้ยมาเด้อมาจกแบบนี้เขาบ่ได้เอิ้นเก็บเอิ้นจกเนาะ
จกเอานี่แหละเบิ่งแน่นี่
มาจกกับหอยแครงนำกันเอาใหญ่
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เฮ้ย <laughs> ตาลายแล้วพระเจ้าเบิ่ง
เอาไปสู่พี่สุวรรณสู่เพิ่นกินเด้อ
สู้น้องเฮากิน
เอื้อยก็เฮ็ดกินแน่เฮ็ดแบบน้องกินเฮ็ด
เออ
ลาบแม่ใหญ่
สิไปเฮ็ดกินอยู่แซ่บไปตะนายดูดฮอดมือ อันฝรั่งกันคันเฮาจกกินอยู่นี่ล็อกเกอร์ก็จกกินนำเฮา อันนางโปแลนด์น่ะ คันเฮาจกกินหยังนี่ตาเหลือกโลด <laughs> อยากจกนำ
อยากกินน้ำมาก
เออ
อันนั้นเดียวค่ะแพ้แล้วเขาไปวางไว้ให้ พักพ่อแม่เพิ่นว่าเด้
เออ อันผู้ใดเอาอีหยังมาวางให้นั่นน่ะแล่นไปบอกเขาเลยเด้ อันทุกแนวกินอยู่หั่นน่ะเพิ่นว่า เปิดออกมาหอมเพิ่นว่า ย่ำแหนมเขาโคกเขาเฮ็ดเผ็ดๆน่ะนางก็สดเอาว่าซั่น
ไอ้ตาน่ะแซ่บแซ่บ
คักจังดอก
เพิ่นแบ่งให้แม่นำเด้นั่น
บ่
เออเพิ่นแบ่งเพิ่นมาให้กว่าอัน ร้อยโคนว่าซั่น ให้หลาย นั่นแดดมาแล้วเอ้ยเป็น เอาแล้วตูดไข่ตูดไข่ละบัดนี้
ข้อยสิพาพวกเจ้าเบิ่งด้านลง
แนมซอยกันเด้อ แนมดีๆเด้อเองค่ะ
<laughs> อันกางเกงอันนี้เนี่ยมันมีสั้นเดียวได้อน้องเด้อต้องระวังนะ มันบ่คือกางเกงอันที่พี่ใส่ไปเก็บเป็นลุยป่าลุยดงเด้ อันนั้นน่ะมันมีสองสั้นเด้ โอ้โห โอ้โห น้ำมาแต่ละทีนี่ เฮาเนี่ยเราชนะเฮามาเนี่ยเฮาต้องเอาน้ำตักอีกระปูเล็กน้อยมา
สุดสไปเดอร์เกิร์ลก็เอามาแต่ว่าบ่ใส่จักเป็นหยัง
ย่านมันเปียก
อย่างเดียว คักเติบอยู่
ว้าย
เร็ว
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำเข้ากกปากเข้ารูคอหมดแล้วกกแขว เข้าไปหมดแล้ว
หลายบ่เจ้า
นี่สุดยอดเลย
สุดยอดบ่
ใช่ล่ะ ว่ามัน ว้าย
น้ำคัก
เบิ่งเลยนะ ตำแต่ละเที่ยนี่ หัวซักหัวขวม พวกเจ้าเนี่ยบ่ได้เบิ่งดีดอกนี่แต่ได้ยินแต่เสียงพวกข่อยเว้ากันแตกสวดๆอยู่นี่ล่ะ
อุ้ยอย่าเพิ่งสิดีใจเนาะ
เบิ่งแน่พุ่นน่ะยกมาแต่ละหน่วยเว้ย
นี่หลงหอย สู้สู้
พุ่นน่ะเฮ้ยหน่วยบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ เอ้ยสุดยอดเลย
พักแอวก่อนจักบาทเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พักแอวก่อนพักแอวก่อน มันอยู่ลุงนี่แหละมันหลายเด้อเขาย่างกลับไปอีกรอบนึงเพราะว่าหยังหัว ลมมันพัดแล้วเขาแนมบ่เห็น
แม่นอยู่
เขาย่าง
สุดยอดบ่ เฮ้ยพุ่นน่ะ ใหญ่นึง ดึงดืดดึงดืดอยู่
มันฮ้อนบ่แห้งบ่ได้สอน
แม่นอยู่
แต่เจ้าก็สิเอาหอยคุ้มน่ะได้อยู่ ซ้ำๆสิเอาหอยคุ้มน่ะแม่ใหญ่ ได้อยู่
ยังลบขึ้นไปทางพุ่นวะ
เอาต้องกลับลบลัก ไว้มาสิพาพ่อแม่น้องนอนหลับ ลบกลับมาหมู่เก่ามันหลายๆหม่องมันใหญ่ๆอ่ะล่ะ
เออ พุ่นน่ะ เฮ้ย หวานปากอีหวึงง่วงแล้ว
สุดยอดเลย
เบิ่งแน่นี่นะ ยกขึ้นมาแต่ละหน่วยนี่
แต่ว่าทางเลิกๆน่ะอยากใหญ่คักเนาะ
แม่
อยากใส่ดีคัก
เจ้านานั่น ข่อยน่ะมีไอเดียพ่อแม่พี่น้อง
ยายจอย
ข่อยสิพาพวกกันข่อยสิพาใส่สุดว่ายน้ำมาเก็บบักหอยคาง
อุ๊ย
ฮะจะคิดว่าสภาพสิเป็นจังใด พวกเขาเจ้าบ่เบิ่งเด้อบักหอยคางไปจัง
เพิ่นสิเบิ่งเฮานี่แหละ
เขาเจ้าสิเบิ่งเจ้า
ปากนี่แหละ
ต้องเอาเบียร์จ้างผู้ชายถือกล่องไปเถอะนี่
เอาให้มันฮ้อนๆก่อน หนาวแม่กับนายถือกล่องให้เฮา
แม่น ไอ้ทิดกับไอ้หัวหยองนี่ต้องพากันถือกล่อง ต้องเอาน้ำลำไยจ้าง
ไปน้ำรอ
แม่น ก็สร้างเขาเขาแต่ว่าเอาเบียร์หลอกเขาเขาก็ยืนอยู่หั่นล่ะ
ผู้นึงเอาเบียร์ ผู้หนึงเอาแต่ก็ไม่เสือเนาะ
แมน
เลิศเลิศความคิดที่ดี
ข่อยน่ะวางแผนไปเรียบร้อยแล้ว ข่อยได้สุดใบหน้ามาบักหลายหนึงเจ้าไปเลือกเอาเด้อ ฮะ โอ้ยข่อยอันของมือใหม่ของยี่ห้อติดซาบลาบอยู่บ้านได้ใส่พ่อโต เจ้าไปเลือกกันเลยเจ้าสิใส่สุดใดหั่นน่ะ ข่อยท้อเพิ่นว่าจังสิบอกภาษาหยังข่อยท้อ
จักสิเว้าผิดผู้หนึงก็ว่าสิรัก
มีแต่สุดงามๆเบิ่งคนแล้ว อันทางท้องนั่นนึกว่าแผนที่กรุงเทพเบิ่งสุดใบหน้าว่าจะมีแต่สุดงามๆ
เลือกเลือกละเลือกเลือกที่มันกินหลายที่สุด
อันกันไปว่ายน้ำนี่ก็ต้องไปหม่องว่ามีผู้คนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คันไปหม่องมีผู้คนนี่ญาติเขาเจ้าแตกตื่น
ต้องไปตรงที่ที่
เออ
คนเท่านั้น
ต้องเฝ้าไปตั้งแต่เขาเจ้าว่าในลงทะเล จะได้เขาเจ้า
คนหลายบ่ได้อยากอายเขา
หลาย ใส่บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเลยฝรั่งควันหนีหมดแล้วข่อย น้องสวยเขายังหุ่นงามที่เจ้าเย่สวยนี่ติ เย่สวยนี่ปะโท
สวยก็คือกันนั่นล่ะอย่าเว้า
เย่สวยนี่ฝรั่งนี่
พุ่งก็คือกัน
อันนี้บ่แม่นตาพุ่งแล้ว <laughs> ฝรั่งแตกตื่นพุ่นแหละ โอ้หน่วยนี่บักใหญ่
แผนที่ประเทศไทย นี่คือแผนที่ประเทศไทย
เจ้าเห็นตอกเห็นศอกเห็นซอยอยู่กรุงเทพบ่ <laughs>
เออนี่แหละเจ้าบ่เบิ่งน้ำนี้ว่าติ
เออพวกเจ้าสิไปซอยใดตอกใด อ่ะ
ถือขนมข้าวสารคุณน่ะเอื้อย
อุ๊ย
สิเปลี่ยนกันถือบ่
คือเก่าหั่นแหละน้องเอ้ย
ใช่ตัวน่ะ ล่มก็ล่มบักหอยข่อยก็เหี่ยโอ้ย
เออเขาว่าโอ้ตายแล้วเหลือตนน้องสวยแท้เนาะเนาะ
ข่อยเลยเลือดตนจากหัว เลือดตนจากหัว
พุ่นน่ะผู้ใหญ่เบิ่งนั่งอยู่นอกจอรุ่นเอาว่าตาย
ท้องจ๋าอยู่บักหอยก็หลายต้น
อย่าจ้าอย่าจ้า โอ้ยพูดแล้ว
โอ้หอยมันหลายอีหลีเด้
นี่ตาจะหน่วยงาม
เก็บแต่ละเทื่อนี่เต็มกำมือ
ๆอีหยังวะ
เนี่ย
แย่แย่แย่ย่างได้เก็บดินเจละหน่วย
ข่อยนะเป็นกัน
ของน้องเอาว่าเป็นหอบเป็นกำ
เพราะว่าเจ้าซื้อกับนั้นไง
พ่อแม่พี่น้องควายนั่นยกให้น้องสวย ที่หนึ่งขอยเอาที่สอง
อืม
ข่อยบ่แข่งดอกข่อยเศร้าแข่งแตะดนแล้ว
เจ้าแข่งกันข่อยก็ว่าอยู่เราคือบ่ค่อยนับแต้มข่อยว่าอยู่
ข่อยอยากอายนับ <laughs> ไปเงียบนี่ข่อยอยากอายนับบ่แม่นหยังเด้ เฮ้ย กำขึ้นมาแม่นบ่นั่น
แม่น ใส่
ข้างล่างเล่าบ่ นั่นล่ะพ่อแต่จังซี่แล้วก็สิเศร้านับแต้มอ่ะ พี่หน่วยหนึ่ง โอ้โหเบิ่งแน่
พัดขันว่า
จกมา จกมาคักๆเลย <laughs> หยังโทรศัพท์ก็ถึกน้ำเปียกสะใส่ผมเจ้าไปหยัง <laughs> เออ
โอ้ยเปียก เปียกข้อยว่าสิอันปิดกล้องรวบข้อยก็ลืมยังว่าข้อยก็มั่นไปหน้าพุ่นน่ะ
เออ
เฮ้ยแต่มันงามเนาะเดี๋ยว ปิดอันนี้ก่อน กล้องข้างปิดก่อน
<laughs> เปียกน้ำมาละให้เว้ย
เปียกน้ำข้างเลยพี่น้อง
นี่แหละก็สิว่าอยากใส่ถุงมือจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวนะวัดกุ้งก่อนนะ
ไปวัดไป
ก่อนพักเนาะ
เอ้ยหน่วยใหญ่สะอ่อน นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ
มันอยากหลายพี่จอย ถ้าเราเก็บหน่วยหนึ่งมันบ่
อืม
ขึ้นมาสองหน่วย
เออ ใช่ล่ะอ๋อน่ะ บ่หมดเป็นจักเทื่อบักหอยเอ็น
บ่เบิดจักเทื่อ มันหลายเนาะ
อืม มันแม่นจ้ะ
นี่ละมองซอนกุ้งเฮา
โอ้ยเพีย
บ่ขึ้น
นี่หน่วยนี่
ว่าบ่
แม่นอยู่
เนี่ยกุ้งมันสิอยู่ในต้น
โอ้โหเบิ่งแม่นี่ อาจหลอกเราเหรอ พ่อหน่วยหนึ่งส่งเพิ่นหน่วยหนึ่งเพิ่นเน่าบ่ได้แท้หน่วยเป็นเพิ่นแอบอยู่ใต้หน่วยเน่า <laughs> พูดอะ จักแอบเหรอ ทั้งมวลทั้งหลายแล้วพวกเจ้าไปทางนี้ น่ะ น้ำแห้งบัดนี้บ่เบิ่งบ่เห็นฮอดหน่วยหอย โอ้ย ยกขึ้นมาแต่ละหน่วยนี่ โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยสะออนหน่วยหอยบ่แม่นสะออนคักสะออนแน่ เก็บกล้องมานำบ่ <laughs> คือสั่งได้ <laughs> ชอบสิเชื่ออยู่แม่นบ่ ของแย่ ของแย่เสียน พอส่ำนี่แหละน้องสวย เดี๋ยวแย่สิถ่ายอัน เดี๋ยวแย่สิถ่ายน้องสวย พอแล้ว ส่ำนี่พอแล้ว ของแย่นะ แย่เพิ่นสิตาลาย พ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ เจ้าเก็บแย่สิถ่าย แต่ว่าของแย่พอส่ำนี่ พ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี่แหละ จ้ะ โอ้ย
เก็บเอาแต่นั้นก็
สับลาบ
สับลาบไปเลย
จะแม่นเล่าตาดีใหญ่ จะแม่นเล่าหากินมาน คนยังหากินมาน
เนี่ยมันสิเห็นแต่ปากเพิ่นเนี่ย จกมา
หมดหลายเลย ตาดีขนาด พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ พอแล้วจ้ะ ไปแล้ว จะลาแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ
จุ๊บๆ เลยจ้ะเด้อ
จุ๊บๆ จ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามก่อนสิไป
ง่ายๆ เบิ่ง